สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันพฤหัสบดีที่ 23 ธันวาคม 64 นะครับ ช่วงปลายปีแล้วนะครับ เรามาอัปเดตข่าวสารมาตรการต่างๆที่สำคัญกันนะครับ เริ่มที่มาตรการแรกนะครับ เป็นข่าวสำหรับผู้ที่ เป็นเกษตรกรนะครับ ผู้เพาะปลูกข้าวนะครับ ล่าสุดนะครับ เมื่อวานนี้ธนาคารธกส.ได้แจ้งว่าธกส.ได้มีการโอนเงินนะครับ ส่วนต่างประกันราคาข้าวงวดที่ 10เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งงวดที่ 10 ก็คืองวดที่ สำหรับเกษตรกรที่คาดว่าจะเก็บเกี่ยวระหว่างวันที่ 10 ถึง 16 ธันวาคมนะครับ ฉะนั้นแล้วตอนนี้นะครับประกันราคาข้าว ส่วนต่างประกันราคาธกส.โอนเรียบร้อยแล้วทั้งหมด 10 งวดนะครับ ก็ขอแจ้งสำหรับเกษตรกรนะครับ ผู้เพาะปลูกข้าวนะครับ ส่วนหลังจากนี้นะครับก็จะมีส่วนต่างนะครับรอบที่ 11 12 และก็งวดต่อๆไปตามมานะครับ ส่วนการโอนเงินนะครับ ทางธกส.ก็จะแจ้งให้ทราบต่อไปนะครับ สำหรับมาตรการต่อไปนะครับ ก็คือมาตรการที่กำลังจะมีการดำเนินการก็คือการจ่ายเงินเยียวยานะครับ ผู้ประกอบอาชีพกลางคืนผับบาร์คาราโอเกะต่างๆนะครับ สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ จะเป็นการจ่ายเงินสำหรับผู้ที่ประกอบอาชีพกลางคืนนะครับ แล้วก็อยู่ในม33 39 40 ต้องเข้าเงื่อนไขนี้นะครับ คือทั้งเป็นอาชีพกลางคืนและ 2 ก็คืออยู่ในประกันสังคมนะครับ มาตราใดมาตราหนึ่ง ถ้าหากว่าอยู่ในม33 นะครับ จะมีการโอนเงินเลยนะครับ เพราะว่ามีข้อมูลอยู่แล้วว่าท่านประกอบอาชีพอะไรในสถานประกอบการใดนะครับ ซึ่งการโอนเงินก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่ 29 ธันวาคมนะครับ ตามที่สำนักงานประกันสังคมได้แจ้ง คร่าวๆไว้ก่อนหน้านี้ ถ้าหากว่ากำหนดการมีการเปลี่ยนแปลงก็จะแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับ การจ่ายเงินเยียวยาก็เป็นลักษณะเดิมคือจ่ายเงินเข้าบัญชีพร้อมเพย์นะครับ ไม่ต้องทำอะไรครับ ถ้าหากว่าท่านอยู่ในม33 ประกอบอาชีพกลางคืน แค่ไป ผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขประชาชนเท่านั้นเองนะครับ ส่วนกลุ่มที่เป็นม39 กับ 40 นะครับ จะต้องได้รับการรับรองจากสมาคมดนตรีแห่งประเทศไทย แล้วก็สมาพันธ์เครือข่ายคนบันเทิง 1 สมาคมกับ 1 สมาพันธ์นี้นะครับ จะต้องรับรองผู้ที่อยู่ในม39 ม40 นะครับ ถึงจะได้รับเงินเยียวยานะครับ ซึ่งถ้าหากว่าใครอยู่ในสมาพันธ์หรือสมาคมอยู่แล้วนะครับ ก็ไปผูกบัญชีพร้อมเพย์ ถ้าหากว่าใครยังไม่ได้รับการรับรองก็ไปติดต่อนะครับ 1 สมาคม 1 สมาพันธ์นี้นะครับ ในพื้นที่จังหวัดของท่านหรือ ในจุดที่มีการกำหนดไว้ ซึ่งอันนี้นะครับทางสมาคมสมาพันธ์นะครับ ก็คงต้องมีการกำหนดนะครับ ว่าจะมีการ ขึ้นทะเบียนอย่างไรนะครับ ซึ่งการจ่ายเงินเยียวยาก็คือ 5,000 บาท 1 เดือนทั้งม33 39 40 ที่ประกอบอาชีพกลางคืนนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกประกันสังคมเลย ก็ให้ไปสมัครม40 แล้วก็ไปรับการรับรองจากสมาคมและสมาพันธ์กำหนดการที่ให้เวลาในการไปสมัครประกันสังคมใหม่สำหรับผู้ที่ยังไม่ได้สมัคร และก็คนที่ยังไม่ได้รับการรับรองก็จะ ยาวไปถึงช่วงเดือนมกราคมปีหน้านะครับ ก็สามารถที่จะติดตามข่าวสารได้จากสำนักงานประกันสังคม หรือสามารถโทร 1506 นะครับ นี่คือมาตรการเยียวยามาตรการเดียวที่ยังเหลืออยู่ที่กำลังจะดำเนินการนะครับ ย้อนกลับไปก่อนหน้านี้นะครับเยียวยานักเรียน 2,000 บาทครม.อนุมัติกลุ่มตกหล่นก็คือผู้ที่ยังไม่ได้รับนะครับจะต้องได้รับทั้งหมดนะครับ ถ้าหากใครได้รับแล้วก็คือ 2,000 บาทก็จบไปคนที่ยังไม่ได้รับนะครับครม.อนุมัติงบเพิ่มเติมนะครับให้สามารถได้รับอย่าง ครบถ้วนไม่ว่าจะเป็นปวช กศน แล้วก็ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กที่ยังไม่ได้รับเงินนะครับหลังจากนี้ไปใครยังไม่ได้รับเงินสามารถที่จะสอบถามไปได้ที่สถานศึกษาของบุตรหลานของท่านนั่นเองนะครับ เอาละครับช่วงสิ้นปีนี้นะครับบัตรสวัสดิการนะครับ เน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งครับบัตรสวัสดิการผู้ถือบัตรเดิมนะครับถ้าหากว่าเข้าสู่วันที่1มกราก็ยังมีเงินเข้าบัตรตามปกติวงเงินต้นเดือน 200-300 ค่าแก๊สค่าเดินทางส่วนต่างผู้พิการค่าน้ำค่าไฟที่เป็นสำหรับผู้ที่ค่าน้ำค่าไฟอยู่ในเงื่อนไขแล้วก็ขึ้นทะเบียนกับการไฟฟ้าการประปาไว้ได้ตามปกติแต่เงินเพิ่มกำลังซื้อจะไม่มีแล้วนะครับที่ได้500 บาทเดือนธันวาคมจะเป็นเดือนสุดท้ายนะครับเป็นเงินเพิ่มกำลังซื้อที่เข้าบัตรสวัสดิการฉะนั้นแล้ว มกราคม65บัตรสวัสดิการใช้ได้ตามปกติส่วนผู้ที่เป็นกลุ่มพิเศษที่เคยอยู่ในเราชนะกลุ่มพิเศษกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนและได้รับเงินเพิ่มกำลังซื้อเข้าบัตรประชาชนตั้งแต่กลางปี 64 จนมาถึงเดือนธันวานะครับเงินเพิ่มกำลังซื้อเดือนธันวาเป็นเดือนสุดท้ายต้นเดือนมกราไม่มีแล้วบัตรประชาชนไม่มีเงินเข้าแล้วนะครับเงินเพิ่มกำลังซื้อก็จะหมดไปนะครับ สำหรับคนที่ใช้คนละครึ่งนะครับเฟสปัจจุบันนะครับเฟส3ต้องใช้ให้หมดภายในวันที่31ธันวาคมนี้นะครับ ถ้าหากว่าเกินจากวันที่31เข้าสู่1มกราเงินในส่วนของภาครัฐที่จะออกให้ก็จะตัดเป็นศูนย์ส่วนเงินที่เราเติมเข้าไปเองเงินของเราที่อยู่ใน G Wallet อันนั้นสามารถโอนออกกลับมาเข้าบัญชีธนาคารได้เพราะเป็นเงินของเราเองนะครับ ทีนี้ กำหนดการสำคัญนะครับก็ยังคงเป็นการเปิดรับลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับที่จะเกิดขึ้นในช่วงต้นปี 65 นะครับทั้งคนเก่าและคนใหม่ต้องไปลงทะเบียนนะครับเมื่อลงทะเบียนเสร็จนะครับ ทั้งคนเก่าคนใหม่ก็จะ ต้องเปลี่ยนมาใช้บัตรประชาชนเป็นบัตรสวัสดิการนะครับคนที่ใช้บัตรสวัสดิการอยู่ก็ต้องยกเลิกบัตรนั้นไปแต่มกราจะยังใช้บัตรสวัสดิการใบเก่าได้อยู่แน่นอนจนกว่าเมื่อใดก็ตามที่จะมีการประกาศให้ ผู้ผ่านคุณสมบัติทุกคนนะครับไปใช้บัตรประชาชนเป็นบัตรสวัสดิการตอนนั้นก็จะยกเลิกบัตรสวัสดิการใบเก่านั่นเองนะครับ ส่วนคนละครึ่งเฟส 4นะครับครม.เมื่อวานได้มีการพิจารณาแล้วนะครับว่าครม.เมื่อวันอังคารนะครับก็สรุปก็คือจะไปเริ่มประมาณมีนาเมษาปี 65 เลยนะครับก็จะขาดตอนไปฉะนั้นแล้วคนละครึ่งชัดเจนแล้วว่าไม่ได้ต่อเนื่องนะครับฉะนั้นเฟส 3 ต้องใช้ให้หมดภายในสิ้นปีนี้นะครับ ส่วนมาตรการช้อปดีมีคืน อันนี้ครม.อนุมัติแล้วนะครับ 1 มกราคม 65 ถึง 15 กุมภาพันธ์ 65 เดือนครึ่งนะครับ ท่านใดที่ มีรายได้ถึงเกณฑ์ที่ต้องเสียภาษี ท่านสามารถที่จะไปจับจ่ายใช้สอยกับร้านค้าที่จดทะเบียนแวตแล้วก็ขอใบกำกับภาษีเต็มรูปแบบไว้นะครับในวงเงินสูงสุด 30,000 บาทนะครับแล้วเมื่อถึงเวลาที่ท่านจะต้องยื่นภาษีปี 65 ย้ำนะครับเป็นการลดหย่อนภาษีปี 65 แปลว่าต้องรอให้ถึงสิ้นปี 65 แล้วก็เข้าสู่ปี 66 ช่วงประมาณไตรมาสแรกไตรมาสที่ 2 ที่จะมีการยื่นภาษีของปี 65 ตอนนั้นท่านถึง ไปกรอกข้อมูลว่าท่านใช้สิทธิ์ช้อปดีมีคืนนะครับสูงสุด 30,000 บาท แล้วก็ สามารถที่จะลดหย่อนภาษีได้ ฉะนั้นคำถามว่าช้อปดีมีคืนลดภาษีปีไหนก็คือลดภาษีประจำปี 65 ที่ต้องยื่นในปี 66 นะครับ ก็ขอให้ทุกคนเข้าใจตรงกันนะครับ เพราะว่าเราจับจ่ายในปี 65 นั่นเองนะครับ และนี่คือข่าวสารทั้งหมดที่สำคัญในช่วงนี้นะครับ ถ้าหากว่ามีข่าวสารมาตรการใดๆเพิ่มเติมนะครับ ก็จะรีบนำมาแจ้งให้ทราบนะครับในคลิปต่อไปนะครับ